สวัสดีครับ ลุงโอนะครับ วันนี้มาต่อหัว MC4 กัน หัว MC4 ไว้ต่อพวกสายโซล่าเซลล์ครับงานโซล่าเซลล์สามารถกันน้ำได้ เนี่ยครับมีแบบตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้เดือย ก็จะยาวนะครับ ยาวกว่าตัวเมีย ตัวเมียเดือยก็จะสั้นกว่า อันนี้ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูเลยนะครับ สายสีแดงของผมด้านบน มันเป็นขั้วบวกนะครับ ที่แผงโซล่าเซลล์ที่แผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกของเขามันเป็นตัวผู้อยู่ ด้านบนหลังคานะครับคราวนี้ ด้าน ตัวสายนี้ผมจะเอาไปเสียบกับบนหลังคา ผมก็จะต้องต่อตัวเมีย ให้เป็นสีแดง เพื่อจะเป็นขั้วบวก ตัวเมียนี้จะไปเสียบกับตัวผู้ที่อยู่บนหลังคานะครับ เริ่มต้นก็ เราก็ตัดสาย ออกสายนี้นะครับ ให้ยาวประมาณ1เซนติเมตรครับ ให้ สายตัวนำไฟฟ้า ให้โผล่มาประมาณ1เซนติเมตรแกะ ออกมาแบบนี้ครับ ตัวนี้ตัวกันน้ำนะครับเป็นลูกยาง ใส่เข้าไป ใส่นี้ไว้ก่อนนะครับ ใส่นี้เข้าไป เดี๋ยวเราค่อยจำเดือยนะครับ แล้วก็เดือยมาเสียบไว้ประมาณนี้ครับ บางคนก็จะใช้ครีมย้ำเลย ผมถนัด ครีมปากจิ้งจกนี่นะ ผมจะค่อยๆหนีบเข้าไป นี่ประมาณนี้ นี่เลื่อนไปเลย นี่ พอแน่นพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาย้ำกับตัวนี้ครับ ดูช่องนี้มันพอดีพอดีกันนะ ก็ดันให้เข้าไปสุด สุด ย้ำพอตึงๆมือนะ โอเค เราจะได้ประมาณนี้ครับ นี่แน่นเราลองดึงเอามือดึงดึงดู ดึงไม่ออกจะแน่นมาก แล้วคราวนี้เราก็มาเสียบกับตัวเมีย ที่ตั้งอยู่นะครับ จะเสียบไปมันจะดังคลิกนะครับต้องให้ดังคลิก มันถึงจะแน่นเนี่ยเสียบเข้าไปครับ ลองฟังเสียงครับ ดังแก๊ก นั่นหมายถึงแน่นแล้วเดี๋ยวเราก็เลื่อน ตัวคันน้ำเข้าเมื่อกี้นะ เราก็หมุนเข้าไป หมุนกับมือก็แน่นครับ แต่มันก็จะมีประแจ ที่สำหรับขันตัวนี้นะครับมีของผมก็มีแต่ไม่ได้หยิบมา แต่ ขันกับมือนี่ก็ถือว่าแน่นพอสมควรครับจนมันชิดนี้เลย นี่สุดแล้ว แน่นมากแล้วด้านล่างยางก็จะบีบกันกันน้ำเข้าไป อันนี้ตัวเมีย เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปตัวผู้นะ ตัวผู้ก็เหมือนเดิมครับเราปอกสายให้ตัวนำยาวประมาณ1 เซน ตัวผู้ก็คือ เดือยยาวกว่าตัวเมียนะครับก็คือเดือยอันนี้ เดือยเดียวกว่าก่อนเราจะล็อกเดือยเราก็ต้อง ใส่ท้ายมันเข้าไปก่อนนะ เหมือนเดิมครับเหมือนกับตัวเมีย ใส่ท้ายเข้าไป แล้วก็ตัวกันน้ำเข้า รูดไปเลยเดี๋ยวเราค่อยรูดกลับมาครับ แล้วก็เดือยอันยาว เหมือนเดิมครับเสียบเข้าไปแบบนี้ ผมจะตัดล้อมผมจะ นี่ครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยย้ำกับครีมย้ำนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดครับบางคนก็อาจจะย้ำกับครีมย้ำไปเลย นี่ เนี่ยแล้วก็มาดู จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ แล้วเราลองดึงมือครับมือดูว่าแน่นไหมแน่นมากนะครับดึงยังไงก็ดึงไม่ออก แล้วก็เสียบ กับตัวผู้เมื่อกี้มันก็ยังแกรกเหมือนกับที่เราเสียบตัวเมียนะครับ ต้องให้ดังแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวปิดท้ายเข้ามาเหมือนเดิม แน่นแล้วสังเกตตรงนี้มันจะชิดกันเลยนะ โอเคตัวกันน้ำเขาจะบีบ เข้ามาที่ก้นตรงนี้กันน้ำเข้าไปเป็นลูกยางอยู่แล้ว เรียบร้อย คราวนี้เราก็ไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาได้เลย ตัวผู้กับตัวเมียแบบนี้ครับเวลาเราต่อเราก็จะต่อแบบนี้ เสียบเข้าไปเลยมันก็เขาก็จะล็อกของเขา จะดังกลึก นี่แบบนี้ครับ ตอนเราไปต่อบนหลังคา จะแน่นมากตอนแกะก็เอามือบีบตรงสลัก ตรงนี้นะแล้วก็ดึงออก โอเคไม่ยากครับการเข้าหัว MC4 สั่งซื้อได้จากร้านออนไลน์ทั่วไปนะครับ โอเค หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะครับอาจจะลองดูเป็นไกด์ได้ ครับฝากกดติดตามให้ลุงโอด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ